คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนอีเมลให้กับบัญชีอีเมลหลักของเรากันนะคะ รวมถึงการลบเมลหลักออกจากบัญชี Facebook ของเรากันด้วยค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่าง ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนหน้านี้ให้เลื่อนลงมา มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ต่อมาให้เรามาเลือกที่การตั้งค่า หน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ให้เรามาเลือกที่ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีค่ะ เราจะเห็นในส่วนตรงนี้ข้อมูลติดต่อ จัดการหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลของคุณให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ อีเมลที่เราใช้กับบัญชี Facebook ของเราปัจจุบันก็คือเมลนี้ใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนเมลใหม่ ให้เรามาเลือกที่เพิ่มอีเมลค่ะ ให้เรามากรอกเมลใหม่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อมาให้เรามาใส่รหัสผ่านบัญชี Facebook ของเราค่ะ เมื่อเราใส่รหัสผ่านแล้วให้เรามาเลือกที่เพิ่มอีเมล ระบบจะถามใช่ไหมคะ จัดการข้อมูลติดต่อ ตัวนี้จะเป็นเมลใหม่ของเรา ซึ่งระบบจะเขียนว่าอยู่ระหว่างรอดำเนินการ ให้เรามาเลือกยืนยันนะคะ ต่อมาให้เรานำรหัสหรือคลิกลิงก์ที่ระบบส่งไปที่เมลใหม่ของเรา ก็คือรหัสตัวนี้นะคะ มาเลือกที่ยืนยันค่ะ เมื่อเราย้อนกลับมาที่การตั้งค่า เราจะเห็นเมลหลักก็คือเมลปัจจุบันแล้วก็เมลใหม่ที่เราเพิ่มเข้ามาแล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะเห็นคำว่าอีเมลหลักก็คือยังเป็นเมลตัวเก่าอยู่ ให้เรามาติ๊กตรงนี้ค่ะ ต่อมาให้เรามาเลือกเป็นเมลใหม่นะคะ ตรงนี้ ให้เป็นเครื่องหมายถูกแล้วก็เลือกบันทึกค่ะ เราจะเห็นว่าเมลใหม่ที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้ จะกลายเป็นเมลหลักแทนเมลเก่าแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราต้องการที่จะลบเมลเก่าออก เราจะเห็นคำว่าลบออกในส่วนตรงนี้ให้เรามาคลิกที่ลบออกค่ะ ระบบจะถามว่าคุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบเมลตัวเก่าตรงนี้ค่ะ จากบัญชีของคุณ ก็มาเลือกที่ลบอีเมลค่ะ เราจะเห็นอีเมลปัจจุบันก็คือเมลที่เราเพิ่มใหม่ เป็นเมลหลักแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนอีเมลหลักในบัญชี Facebook ของเรา แล้วก็ลบบัญชีอีเมลหลัก ออกจากบัญชี Facebook ของเราได้เช่นกัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ IT น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ